เรื่องราวสงครามในยูเครน ไม่พูดก็ไม่ได้ เพราะวันนี้ภาวะวิกฤต ของรัสเซีย มันกำลังหนักหนาหนักหนาสาหัสมาก ที่ผมตั้งชื่อ แบบที่เรียกว่าแบบวัยรุ่นเลยนะครับ คือวัยรุ่นนี่ เขามีภาษา คือ รัสเซียอยู่ดีไหม ตายหรือยังอ่ะ ลืมไปเลย เรายิ่งมาตอนนี้กำลังเลือกตั้ง ผลการเลือกตั้งผู้ว่ากทมผมบอกเอองั้นเดี๋ยวเปลี่ยนผมยังไม่พูดเรื่องผู้ว่ากทมผมมีเรื่องที่จะคุยกับท่าน อีก หลายเรื่องในในเรื่องกรุงเทพมหานครและโครงสร้าง ที่ จริงอยู่ครับวันนี้ฝ่ายประชาธิปไตยชนะ แต่เราต้องพูดถึงจุดอ่อน ที่เรากำลังหลงไหลกันอยู่กับชัยชนะนี้ ขอจะเก็บไว้คุยกับท่านวันพฤหัส วันจันทร์นี้ เอาเรื่อง รัสเซียมาคุยกันดีกว่า นะครับเพราะว่า วันนี้ข่าวข่าวในประเทศก็แน่นกันแต่เรื่องชัชชาติชนะ ท่านจะเห็นนะครับว่า เป็นไปได้ยังไง รัสเซียเป็นมหาอำนาจ เป็นหนึ่งในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ห้าประเทศที่เป็นผู้มีอำนาจประจำ ร่วมกันก่อตั้ง สหประชาชาติขึ้นเมื่อสิ้นสงครามโลกครั้งที่สอง จากสงครามโลกครั้งที่สองผ่านมรสุมสงครามเย็น จนผ่านสงครามเย็นก็น่าจะจบ ไม่จบอีก ด้วยโครงสร้างระบบของ เผด็จการแบบรัสเซียแม้จะพังทลายไปแล้วมาเป็นประชาธิปไตยแต่ในความเป็นจริง ยังเป็นเผด็จการอยู่ ระบบ ไอตัวละครเผด็จการ อย่างปูตินเข้ามาก็เลยแสดงบารมี ขวางการพัฒนาประชาธิปไตยขวางการพัฒนาของทุน ใน รัสเซียโดยกลายเป็นทุนผูกขาดของกลุ่มพวกของตน ท่านเห็นนะครับ ประเทศนี่เวลามันจะเปลี่ยนออกจากไอ้ทุนผูกขาดทุนขุนนางทุนเจ้า หรือทุนประธานาธิบดีหรือแม้กระทั่งทุนพรรคคอมมิวนิสต์ อย่างจีน ออกยากครับที่จะเปลี่ยนเป็นทุนเสรีนี่เมื่อไม่เปลี่ยนเป็นทุนเสรีมันก็มีต้นทุนที่สูง และต้นทุนที่สูงก็ถูกแทรกด้วยอำนาจ เผด็จการเข้ามาทีละตอนทีละตอนนี่แหละครับอีตรงนี้แหละ เมื่อคุณเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งสหประชาชาติเป็นหนึ่งในมหาอำนาจห้ามหาอำนาจในเวลานั้น แล้วลันมาถึงวันนี้นี่ก็มันก็จะพอศตวรรษแล้วนะฮะเออ องค์การสหประชาชาติก็มี ดับเบิลยู ที โอ เชื่อมต่อ มี ดับเบิลยู เอช โอ องค์การอนามัยโลกองค์การค้าโลก องค์การค้าโลกก็เป็นดอกผล เป็น งอกกิ่งที่งอกออกจากต้นหลักคือต้น สหประชาชาติ นั่นก็คือ โลกนี้เพื่อเร่งการเติบโตทางเศรษฐกิจ ให้ เราปฏิเสธทุน ในตะวันตก ทุนของ จี แปด จี แปด ก็มีรัสเซียอยู่ด้วยนะครับ ที่ผมบอกกับท่านหลายที ดังนั้น การที่จะทำให้ประเทศ ทั้งโลกเนี่ยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ทุกคนตกลงเห็นกันแล้วว่าต้องใช้ระบบ โลกาภิวัตน์โลกไร้พรมแดน ไม่เอากำแพงภาษีมาขัดขวาง การค้าเสรีไม่ได้ เพราะที่ผ่านมานี่เผด็จการในแต่ละประเทศใช้วิธีการหาเงินด้วยการตั้งกำแพงภาษี กูทำอะไรไม่ได้กูขอภาษีกันแล้วกันแล้วก็เอาภาษีมาเลี้ยงทหารมาเลี้ยงวังมาเลี้ยงผู้เผด็จการ เป็นอย่างนี้มันก็ขยายตัวยาก ดังนั้น กติกาของโลกาภิวัตน์ก็ค่อยๆเกิดขึ้นทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นจนมาจบลงที่ ดับเบิลยู ที โอ ท่านเห็นนะครับว่า องค์การค้าโลกนี้ไม่ใช่อยู่ๆตั้งได้นะครับ โอ้ล้มลุกคลุกคลานเพราะว่าหลายประเทศ พยายามอย่างยิ่ง ที่จะปกป้องผลประโยชน์ภายในรัฐของตนด้วยวิธีคิดสั้นๆดังนั้นองค์การค้าโลกเนี่ย ก่อนจะเป็น ดับเบิลยู ที โอ นี่เป็น ไอ ที โอ ก่อน Inter ถ้าจำไม่ผิด Inter Trade Organization เป็นการค้าโลกเหมือนกันแต่ใช้ชื่อ ไอ ที โอ ล่มครับ หลังสงครามโลก หลังสงครามโลกครั้งที่สองใหม่ๆเขาก็เริ่มก่อตัวสหประชาชาติแล้วก็เริ่มวางระบบ เศรษฐกิจของโลกขึ้น เจ๊งครับ พอเจ๊งเสร็จต้องมาตั้งใหม่เป็นแกต องค์การ องค์การเอ่อ ปลอดภาษี นำเข้าที่เรียกชื่อว่าแกตแล้วถึงจะมาเป็นองค์การอนาองค์การค้าโลก มาจบลงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็กลายเป็นองค์กรหลัก และจากองค์กรหลักนี้ก็ขยายตัวเป็นเขตการค้าเสรีแต่ละที่แต่ละที่เช่นนาฟตาก็เขตการค้าเสรีเพราะองค์การค้าโลกนี้มันใหญ่ เป็นหลักการพื้นฐานเหมือนธรรมะ ถ้าจะพูดง่ายๆนะครับเหมือนหลักการพื้นฐาน ของ ถ้าเปรียบเทียบก็คือพุทธศาสนาเป็นธรรมะของพระพุทธองค์ รายละเอียดก็ลงตามวัดสิคราวนี้ ฉันใดก็ฉันนั้นองค์การค้าโลก ก็แตกออกเป็นเขตการค้าเสรีต่างๆเพื่อให้มันไวขึ้นอีก ก็เลยเกิดนาฟตาองค์การค้า เสรีของอเมริกาเหนือ อาเซียนก็เป็นผลผลิตจากองค์การค้าโลก แล้วเขตการค้าเสรี ในแอฟริกาเขตการค้าเสรีในอเมริกาใต้เขตการค้าเสรีที่นั่น ก็เกิดขึ้นเต็มไปหมด ปรากฏว่าวันนี้ รัสเซีย เสนอตัวเองที่จะถอนตัวออกจากองค์การค้าโลกครับ <laughs> อย่างนี้ไม่ให้ตั้งคำถามว่า รัสเซียอยู่ดีไหมตายหรือยัง แน่นอนครับนี่คือผลจากสงครามยูเครน ถ้าไม่มีสงครามยูเครน ไม่ปะทุขึ้นมา ปัญหานี้ไม่เกิด ดังนั้นวันนี้ผลกระทบโดยตรงมันมาแล้ว ท่านดูนะครับ จากเดลิเม เดลิเมรัสเซียพิจารณาเพื่อจะถอนตัวออกจาก ดับเบิลยู เอช โอ องค์การอนามัยโลก และองค์การค้าโลกขณะที่ปูติน ยังคง จะแยกประเทศออกจากโลกตะวันตก นะครับ ของ อันนี้มี ข่าวจากเคียฟด้วยนะครับ เมื่อกี้เดนเมนี่เราเราพูดอ้างอิงบ่อยแต่คราวนี้มีเคียฟด้วย เคียฟโพสต์ นี่สำนักข่าวสำนักข่าวเคียฟเลยนะครับ ของยูเครนเองนะครับ <laughs> เอออันนี้วันนี้ บังเอิญได้ข่าวมาก็ดีเหมือนกันนะครับ จากเคียฟ เคียฟโพสต์ รัสเซีย ถอนตัวจาก ดับเบิลยู ที โอ และ ดับเบิลยู เอช โอ อ่า ต่อมานะครับ เอ่อ Euro Weekly ข่าวด่วนรัสเซียพิจารณาออกจาก ดับเบิลยู เอช โอ และ ดับเบิลยู ที โอ ท่ามกลางและองค์กรอื่นๆของโลก นะครับ Politico รัสเซีย ยืนยันข่าวเหมือนกันหมดเลยครับ อย่างนี้แสดงว่าจริงนะครับ ไม่ไม่ใช่ หลอกลวง มีสำนักข่าวทาสลงด้วยสำนักข่าวรัสเซียลงด้วย Politico บอกรัสเซียเริ่มขั้นตอนแรกในการถอนตัวจาก ดับเบิลยู ที โอ และ ดับเบิลยู เอช โอ เพราะเขาต้องผ่าน ผ่านสภาเหมือนกันนะครับ เขาต้องผ่านสภา แล้วนี่คือสำนักข่าวทาสครับ <laughs> สำนักข่าวทาสนี่เป็นสำนักข่าวทางการของรัสเซียเลย รัสเซียถอนตัวจาก ดับเบิลยู ที โอ นะครับ เป็นคำแถลงของรัฐมนตรีของเขา เหตุการณ์ครั้งนี้ ไม่ใช่มีแค่ถอนตัวเท่านั้น แต่มีเหตุการณ์อื่นอีกแต่เรื่องถอนตัววันนี้ถอนหรือยัง ยังครับ นี่คือข่าวต่างประเทศจมูกไว ข่าวมาก่อนแต่แน่นอนแล้ว คือ เขาจะถอนแต่ต้องเสนอเข้าสภาดูมากก่อน คำว่าดูมากก็คือรัฐสภาของเขานะครับแต่เรียกเป็นภาษารัสเซียเขาเรียกสภาดูมากเขาเลยทับศัพท์ เวลาเราได้ยินเสียงสภาดูมากก็คือสภารัฐสภาของเขา แต่รัฐสภาของรัสเซียก็เหมือนรัฐสภาจีนครับ อยู่ภายใต้อิทธิพลของประธานาธิบดี ปูตินจีนก็อยู่ภายใต้อิทธิพลของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ดังนั้นถ้านโยบายพรรคเอาอย่างนี้ สภาก็เป็นตายางให้ซึ่งต่างจากสภาคองเกรสของอเมริกานะครับ ถ้าสมมุติอเมริกาจะถอนตัวนี่ไม่ง่ายนะครับ บอกท่านก่อน เอ๊ะ แล้วอเมริกาเขาเคยคิดจะถอนเลย <laughs> ที่หัวเราะนี่มีเหมือนกันครับไปเจอข่าวเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คุณทรัมป์ก็จะถอนเหมือนกันครับวิธีคิด นี่ไทยรัฐนะครับ ทำแรงไม่เลิกขู่จะพาสหรัฐถอนตัวจากองค์การค้าโลก ดับเบิลยู ที โอ <laughs> คุณทรัมป์เนี่ย เขามีประวัติที่มีความสัมพันธ์แนบแน่น กับปูตินถึงขนาด เขาตั้งเรื่องสอบสวนการเลือกตั้งของทรัมป์ที่ทรัมป์ชนะนั้นได้รับการสนับสนุนทางตรงและทางอ้อม จากปูตินเลยครับ ก็คล้ายๆกับที่ฝรั่งเศสที่พรรคขวาจัด กับวิธีคิดเหมือนกับ เผด็จการของปูตินเลยเขาถึงบอกว่าปูตินกับพรรคขวาจัด ของฝรั่งเศสเหมือนกัน พรรคขวาจัดก็นางเลอแปงอ่ะ ที่เป็นผู้หญิงอ่ะที่ไปลงสมัครแข่งผู้ประธานาธิบดีกับ มาครองไม่เมื่อเมื่อเดือนก่อนเนี่ย ก็ไปกู้เงินจากรัสเซียที่มอสโกเลยเหมือนกัน ดังนั้นเรื่องนี้ความคิดมันผูกกันอยู่เหมือนกัน คุณทรัมป์ก็โผงผางจะถอนตัว แต่ว่าขอโทษนะครับระบบสภาของอเมริกานี่เขายังถ่วงดุลได้มันมีหลายพรรคไม่ใช่พรรคเดียว รัสเซียก็มีหลายพรรคแต่พรรคของปูตินเป็นเป็นพรรคใหญ่ครอบงำเลย นะครับดังนั้น เรื่องความคิดที่จะถอนตัว มันมีเหมือนกัน แต่เกิดยาก ที่อเมริกานี่เกิดยากก็ล้มล่มสลายไปแล้วแนวคิดนี้นะครับก็เป็นอารมณ์ชั่วเขาเรียกไฟไหม้ฟางของ ประธานาธิบดีทรัมป์แล้วประธานาธิบดีทรัมป์ก็ ไม่ผ่านการเลือกตั้งรอบสอง แต่ความเป็นเผด็จการของรัสเซียนี่แหละครับ มันมีอะไรคล้ายๆประเทศไทย <laughs> ปูตินไม่ได้เป็นเจ้าครับ แต่ว่ารัฐธรรมนูญเปิดทางให้เป็นประธานาธิบดีตลอดชีวิตแล้ว ดังนั้น ผลที่เกิดขึ้นจากยูเครนก็เป็นผลมาจากระบบเผด็จการนี่แหละครับ โดยวิธีคิดของเขา เขาก็คิดว่าเพื่อชาติเหมือนนายประยุทธ์ อะไรก็เพื่อชาติเพื่อชาติเพื่อชาติตกลงชาติมึงหรือชาติประชาชน <laughs> เช่นเดียวกัน ไอ้วิธีคิดเผด็จการขวาจัดอย่างนี้ล่ะ มันจะนำมันจะสวนกระแสกับโลกสมัยใหม่ ที่เราเรียกว่าก้าวไม่ทันโลก สวนกระแสกับโลกาภิวัตน์ เดี๋ยวนี้มันลบกันไม่ได้หรอกครับ เพราะว่า ทหารนายพลที่ ออกรบในรัสเซีย ก็มีบ้านอยู่อเมริกามีบ้านอยู่สวิส มีการมีหุ้นซื้อหุ้นเทรดหุ้นกันระหว่างประเทศ มันเป็นโลกาภิวัตน์แล้วมันไม่ใช่สงครามโลกที่หนึ่งนี่ที่ทหารไปรบไม่ได้มีผลประโยชน์เอ่อ มี มีตลาดหุ้นอยู่ในเอ่อซื้อหุ้นอยู่ในอีกประเทศหนึ่งเมื่อไหร่ไม่มีแล้วครับ แต่โลกสมัยใหม่มันเป็นอย่างนี้แต่ด้วยวิธีคิด แบบเผด็จการก็ตัดสินใจ ว่าด้วยความมั่นคงแห่งรัฐ ก็หลงมิติไปก็เหมือนคุณประยุทธ์นั่นแหละพูดทีไรก็ชาติชาติชาติมาอเมริกาก็เออ อย่าไปฟังพวกไม่มีชาตินะพวกไม่รักชาติ เนี่ยละรักชาติแบบปูติน เป็นยังไงครับ The Guardian ลงข่าวความรักชาติของปูติน คนรัสเซียอาจจะไม่รู้ข่าวนี้ครับ เหมือนคนไทยไม่รู้ข่าวเรื่องสิริวัณวลี คนไทยไม่รู้ข่าวเรื่องกษัตริย์ ปรากฏว่า ลูกสาว The Guardian ได้บอกว่าลูกสาว คนเล็กของปูติน ซึ่งเป็นที่รักมาก ของปูตินครับ ได้ใช้เครื่องบินเช่าเหมาลำ บินไปกับระหว่างรัสเซียกับเยอรมันเป็นประจำเพื่อไปหาแฟน นะครับ และก็ มีลูกอยู่ที่เยอรมันด้วยวัยสองขวบ เขาบอกว่าการบันทึกในรอบสองปีที่ผ่านมาเท่าที่มีบันทึกการบินได้บินเกือบห้าสิบเที่ยวครับ เอ๊ะแล้วมันทำไมต้องมีที่เยอรมันนะ เผด็จการทั้งหลายในโลกก็รู้นะครับ ด่า ด่าสหภาพยุโรป เอ่อประนามอเมริกา โดยเฉพาะพวก ติ่งติ่งวังสลิมเหลืองในประเทศไทยเพื่อนๆ สลิมเพื่อนๆเหลืองในนี้ฟังนะครับท่านนะอาจจะไม่มีโอกาสอย่างนี้หรอก แต่พวกติ่งวัง สลิมร่ำรวยทั้งหลายเนี่ยด่าอเมริกาด่าสหภาพยุโรปไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ แล้วมึงส่งลูกไปเรียนที่ประเทศเขาทำไมวะ ทำไมไม่ที่มึงเชียร์จีนนักหนานี่ <laughs> ทำไมไม่ส่งลูกไปเรียนที่จีนล่ะ ผู้อำนวยการช่องห้าที่ ที่ถูกไล่ออกไปแล้ว ที่พยายามไปทำพันธมิตรข่าวกับสำนักข่าวจีน เอ่อรัสเซียและอิหร่านเนี่ยทำไมไม่ส่งลูกหลานมึงไปเรียนอิหร่านเล่า คือวันนี้มันรู้ความจริงหมด แต่ว่ามันเป็นผลประโยชน์ไง มันก็พยายามจะสร้างผลประโยชน์กับอีกกลุ่มประเทศหนึ่งแต่มันรู้ว่าเทคโนโลยี โอกาสที่จะทำให้ลูกเป็นคนฉลาดลูกเป็นคนเก่งที่ รู้เท่าทันโลกแล้วกลับมาประเทศแล้วจะบริหารประเทศได้ ต้นแบบมันอยู่ที่โลกตะวันตกหมดแล้ว ดังนั้นวันนี้ ลูกสาว ของ ลูกสาวคนเล็กของปูติน ก็ถูกเปิดข่าวใน The Guardian นะครับ มีสามีเป็นนักบัลเล่ต์ ชาวเยอรมัน เธอได้รับแต่ง ได้รับแต่งตั้งให้เป็นกรรมการมูลนิธิวัฒนธรรมของรัสเซียด้วยนะครับ สามีเป็นนักบัลเล่ต์ชาวเยอรมัน คนนี้ เป็นลูกเขยปูตินได้รับแต่งตั้งให้เป็นกรรมการมูลนิธิวัฒนธรรมและมรดกโลกแห่งชาติของรัสเซีย ที่ปูตินสนับสนุนอยู่อีกด้วย แม่ผมนึกถึง ลูกของทูลกระหม่อมอุบลรัตน์สามีเธอตอนที่เป็นฝรั่ง ที่ชื่อปีเตอร์เจนเซ่นน่ะ พี เจ พี เจ ที่มีข่าวลือช่วงนั้นเรื่องแชร์แม่ชะม้อยจำได้ไหมครับเรื่องราวในวังเนี่ยเรามีเจอแต่ข่าวพวกนี้เพราะพูดไม่ได้ ไอ้ปีเตอร์เจนเซ่นนี่ก็เป็นราชบุตรเขย <laughs> ชาวอังชาวเยอรมันแต่สุดท้ายก็อยู่กันไม่ได้นะฮะ แต่ตอนที่ ทูลกระหม่อมอุบลรัตน์กลับเข้ามาเมืองไทยเนี่ยนะ สมเด็จพระพี่นางหรือสมเด็จย่าเสียชีวิต มันก็ทำท่าทำทางมานั่ง เข้าพิธีใส่ชุดพิธีในงานศพเหมือนกันนะครับเออ แล้วก็เข้ามาทำมาหากินในประเทศไทยอยู่พักหนึ่ง เออคล้ายๆกันเลยครับไอ้ ราชบุตรเขยของปูตินนี่ก็ได้เป็นกรรมการมูลนิธิวัฒนธรรมของรัสเซียด้วยเออเอาดีเหมือนกัน เขาแหล่งข่าวบอกว่าค่าใช้จ่ายในการบิน ส่วนตัวของลูกสาวปูตินนี่ได้รับการสนับสนุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับจากรัฐบาลรัสเซีย รวมทั้งทุกเที่ยวบินที่เดินทางจะมีหน่วยคุ้มกันและรักษาความปลอดภัยให้แก่ลูกสาวปูตินด้วย นึกถึง คนในวังไทยเหมือนกันครับ แต่ คนพระองค์ทีนี่ไปเยอรมัน ไปกลับไปกลับ ก็ใช้เครื่องบินทหารใช้เครื่องบินการบินไทย แล้วก็ไม่ใช่เหมาลำธรรมดานะครับ ไปพิเศษเลยไม่ต้องจ่ายสตังค์ เขาบอกเอ้ยคุณสุนัยรู้ได้ไงไม่จ่ายสตังค์ <laughs> อันนี้ก็ เป็นความเชื่อของคนทั่วไปเป็นเช่นนั้น ถ้าจ่ายสตังค์จะหวัดไหวเหรอครับเนี่ย ตีเครื่องบินเปล่าจากไทย ไปรับ ที่เยอรมัน แล้วก็ รับองค์ทีกลับมาเมืองไทย แล้วก็ส่งองค์ทีกลับไปแล้วก็ตีเครื่องบินเปล่ากลับมาเมืองไทยอีก ค่าน้ำมันมันถูกมาก <laughs> ใช่ไหมครับ ซึ่งเรื่องอย่างนี้ถ้าผมพูดไม่จริงหรือข่าวเหล่านี้ไม่จริงสำนักข่าวหรือ สำนักพระราชวังต้องแถลงข่าวสิครับ แต่นี่คือปัญหาที่คนเขาเชื่อกันหมดแหล่งข่าวในต่างประเทศมันออกมาหมดเช่นนี้ ผมไม่ใช่เป็นผู้รู้คนเดียวนะ ปรากฏว่าสำนักพระราชวังก็อิกนอเพิกเฉยไม่แถลงข่าวถือว่า ในประเทศไม่รู้ก็แล้วกัน ถ้าไปแถลงข่าวเดี๋ยวในประเทศรู้ก็เลยปิดข่าว แต่เดี๋ยวนี้ปิดได้แล้วครับ ปิด Sunai ทีวีก็มี Sunai Fanclub ปิด Sunai Fanclub ก็ยังมี Sunai Channel ปิดหมดสามช่องมีคนเขา offer ให้อีกครับ ไม่ต้องห่วง คือโลกสมัยใหม่มันปิดข่าวอย่างนี้ไม่ได้แล้ว ดังนั้นนี่คือรูปธรรมที่ผมมานำมาเปรียบเทียบให้ท่านดูว่าทำไมระบบเผด็จการรวมศูนย์มันเป็นอย่างนี้ทั้งนั้น แล้วใครสูญเสียประชาชน แล้วขอโทษไม่ใช่พระองค์ทีคนเดียวนะครับพระองค์ทีนั้นเรียนอยู่ เยอรมันเอาละเอา ถ้าเราคิดว่าพระองค์ทีจะเป็นรัชทายาทจะเป็นกษัตริย์ รัชกาลที่สิบเอ็ดในอนาคตก็ยอมลงทุนหน่อย เอาละสิริวัณวลี อันนี้ไม่ได้ไปเรียนนะ บินไปบินมา กรุงเทพกับปารีสเป็นประจำเหมือนกัน ข่าวคล้ายๆกันมีแฟนเป็นนักออกแบบอยู่ที่ปารีสอย่างเงี้ย ใครก็รู้หมดผมไม่ต้องเอารูปมาโชว์ แล้วสลิมจะบอกเฮ้ยไม่จริงไม่จริงไม่จริงยังไงล่ะดังนั้นวันนี้เนี่ยความทุกข์ยากของประชาชนเนี่ยคนก็ชายตากลับไปที่วังสิ แล้วยิ่งไปไล่จับผู้คน ที่ทำโพลทั้งหลายถามเรื่องนี้ทั้งหลายคนก็ยิ่งเชื่อว่าสงสัยจริงเว้ย เลยจับไม่ให้ประกันตัวศาลก็ต้องยอมที่จะต้อง ทำตามคำสั่งไม่ยอมให้ประกันตัว เจ้าน้องทานตะวันอดอาหารเป็นเดือนแล้วอาจจะเสียชีวิตก็ยอมสู้ เหตุการณ์อย่างนี้ครับ มันเกิดขึ้นแล้วมันเจ็บปวดพอเห็นอ่านข่าวของ The Guardian นี้แล้ว แล้วดูหน้าลูกสาวนี่สิครับ เห็นไหมลูกสาวคนเล็กนี่ พอมันนึกถึงประเทศไทยเอ๊ะมันคล้ายกันเหลือเกิน แล้วใครบอกว่าวันนี้ เรื่องของยูเครนไม่เกี่ยวกับไทย ที่ผมพูดหลายทีว่าประยุทธ์ฝันสลายนะ ที่หวังว่าจะจัดประชุมเอเปกปลายปีนี้เดือนพฤศจิกา ผู้นำประเทศเอเปกจะมารวมกันหลายสิบประเทศแล้วจะ เอาเรื่องนี้ไปทูลเกล้าในหลวงเพื่อให้ในหลวงมาเปิด เป็นประธานแล้วจะได้มีภาพ ลักษณ์ทางสากลที่ดีผมบอกเฮ้ยมึงคิดได้ยังไงวะเนี่ย สถานการณ์มันจี้มาทุกวันแล้วนะ ว่าการประชุมใหญ่ของเอเปกที่จะเกิดขึ้นปลายปีนี้ จะทำเอาพระองค์ขายหน้านะผมบอกก่อนนะ วันนี้มันมาแล้วจริงๆครับ ข่าวรอยเตอร์ ประชุมเอเปกในประเทศไทย เดี๋ยวท่านจะสับสนเอ๊ะก็ไหนบอกว่าเดือนปลายปี นี่มันเพิ่งเดือนพฤษภาเขาประชุมรอบ ก่อนจะถึงประชุมใหญ่เนี่ยจะประชุมรอบเป็นระยะระยะ อันนี้เป็นรอบของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับ รอยเตอร์ พาดหัวบอกว่า สหรัฐและชาติพันธมิตร walk out จากที่ประชุมเอเปก เมื่อตัวแทนรัสเซียขึ้นพูด นี่คือภาพจากรอยเตอร์ ภาพการประชุมใหญ่ที่นายจุรินทร์ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นั่งเป็นประธาน ที่ประเทศไทย จัดขึ้นที่ในเมืองไทยนะครับ ปรากฏว่าข่าวไทยก็ลงครับ มติชนห้าชาติ walk out ที่ประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจเอเปก ประท้วงรัสเซียครับเป็นยังไง มาแล้ว เตือนไว้ไม่มีผิดนะครับการประชุม นี้ ประชุมที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ เซ็นทรัลเวิลด์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม นะครับ มีรัฐมนตรีและตัวแทนด้านเศรษฐกิจจากชาติสมาชิกเข้าร่วมพร้อมหน้า ปรากฏว่าพอ รัฐมนตรี รัสเซียขึ้นพูดเท่านั้นห้าชาตินำโดยสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นแคนาดาออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ walk out ลุกขึ้นออกจากนอกห้องประชุม ทันทีที่นายแม็กซิม เลชิตนิคอฟรัฐมนตรีพัฒนาเศรษฐกิจของรัสเซียขึ้นกล่าวต่อที่ประชุม ท่านอาจจะแปลกใจเฮ้ยทำไมมีห้าชาติเท่านั้นทำไมน้อยนักนี่เฉพาะกลุ่มประเทศ ที่อยู่ในเอเชียแปซิฟิกริม เป็นประเทศสมาชิก คนที่จะเป็นสมาชิกได้ต้องอยู่มีดินแดนติดกับมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับก็ถือว่ามากนะครับไม่ขาใหญ่ทั้งนั้นนะครับอเมริกา ญี่ปุ่นแคนาดาออสเตรเลียนิวซีแลนด์ไม่ใช่ธรรมดา หลับตานึกภาพสิ่งที่ประยุทธ์มันกะจะโหน นะครับ กะจะโหนวัง พยายามจะดึงไป ถึงปลายปีเรื่องการประชุมใหญ่เอเปก ผมบอกนี่ไง ตัวของจริงมาแล้ว